อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เรามาดูความคืบหน้า ของการทำงาน นะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพี่น้อง ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่กับเจ้าโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ ครับ วันนี้วิ่งอยู่สองคันครับ ส่วนป้าเป๊ะน่าจะไปเปลี่ยนยางนะครับพี่น้อง ยางระเบิด โอ้ ช่วงนี้ก็ ฝนตกดีนะครับพี่น้อง สระลูกนี้ก็น่าจะประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ น่าจะเสร็จนะครับ คนขับเจ้าม่วงครับวันนี้ไม่ใช่จันเจนะครับเป็น อ่า เสียบามนะครับ พี่น้อง โอ้ <laughs> สามชาได้สามชาโอ้ย คันนี้ไม่มีสามชานะครับพี่น้อง โอ้ เอ้ชายน้อยจัดหนักอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมืดฝนมาฝั่งนู้นอีกแล้วครับพี่น้อง ที่เทก็โรงเรียนเหมือนเดิมครับ นะครับ ก็ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่า ทางที่จะเข้าไปเทนะครับก็ต้องวิ่งอ้อมนะครับ อ่ะ คิวต่อไปครับเสียหนุ่มครับพี่น้อง จัดบ้านแรงในทีมงานเลยครับคันนี้ เออ โอ้ไปเชื่อม ฝาท้ายแล้วครับ วันนั้นโดน วงกีเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ หักเลย เอ็กเอ็ก โอ้ ฝาท้าย น่าจะไม่งับครับ โอ้ไม่ได้มา สองวันนะครับสามวัน งานก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มาดูครับว่าชัยน้อยจะ จัดให้ เสียหนุ่มกีตักนะครับพี่น้อง ครับโอ้โห ตกใจหมดครับท่านแก เดินตรวจงานแล้วครับ วิ่งอยู่สองคันนี่แหละครับวันนี้ อ่ะออกตัวครับ เออ ขึ้นสบายสบายเลยครับชิลมากครับ เออ เออ เสียงโบนี่หวานเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ต้องเร่งอีกแล้วครับเพราะว่า ดูสภาพอากาศแล้ว น่าจะตกอีกนะครับ เอา โอเคยืนคุมงานแล้วครับ ทำที่กั้นครับทำที่กั้นจะให้รถไหลนะครับ อ่ะ โอเคสั่งแล้วครับว่าคนละเที่ยวครับ ดูครับ มืดฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ดูครับ อ้าวเร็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 ว คนละเที่ยว โอ้ มืดมาแล้วครับพี่น้อง รอบทิศทางแล้วครับ โอ้ ต้องทำใจครับช่วง ทำงานช่วงฤดูฝนครับ อุปสรรคก็มีเยอะนะครับพี่น้อง แกสั่งแล้วครับ ให้อีกคนละเที่ยว จอดเลยครับ เออ พอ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  เอา แต่น้อยก็ยังแต่งสโลปอยู่ครับ เร็ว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  ฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้ มืดมนสันน่ากลัวเลยครับ เอา เร่งหน่อยเร่งหน่อยชายน้อย มืดมาแล้ว โอ้ลมมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ไปไปไป โอ้โห โอ้ โอ้ยลมมาแล้วครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกันครับ ฝนเริ่มจะตกมาปล่อยๆแล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ